นี่ครับวันนี้จะมาปลูกบีโกเนียนะครับ มีบีโกเนีย ของไทยนะตัวนี้คือบีโกเนียตรังนะครับ หรือบีโกเนีย ยีราฟนะครับ ใบเขาลายคล้ายยีราฟ นี่ครับ ดินที่ปลูกก็ ผมเอา ใบก้ามปูหมักนะครับ1ส่วนนะครับตัวนี้หมักมาเป็นปีแล้วนะครับ1ส่วน แล้วก็ หินภูเขาไฟ1ส่วนนะครับ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เราปลูกกันครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย หรือบางทีก็ใช้ พีทมอสก็ได้นะครับพีทมอสก็ได้ นี่ครับ คลุกเคล้า ให้เข้ากันแล้วปลูกกัน ตัวนี้อยู่ในร่มๆนะครับ แล้วก็ เอามะพร้าวสับมานะครับ แช่น้ำแล้วใส่มาแล้วเราปลูกกันเลยครับ ให้โป่งๆหน่อย กระถางไม่ต้องสูงนี้ก็ได้นะครับ ผมใส่ตรงสูงแล้วก็เดี๋ยวผมใส่ มะพร้าวสับเยอะหน่อย นะครับ เราก็ปลูกเลย นี่เดี๋ยวเราใส่ถุงอบก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ถุงอบ เนี่ยครับเดี๋ยวรดน้ำน้ำยาเร่งรากสักหน่อยแล้วใส่ถุงอบนะครับ ประมาณนี้ครับ1กระถางแล้ว ใบที่หักๆแล้วก็ ตัดทิ้งไปนะครับ มีท่อน นี่ครับ แค่นี้เดี๋ยวรดน้ำให้ชุ่ม แล้วเราก็ ใส่ถุงอบซะหน่อยแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ พวกนี้ก็ใส่มะพร้าวสับรองเหมือนกันนะครับ ครับเรียบร้อยครับแล้วจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวใส่ถุงอบนะครับ ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับปลูกเสร็จก็ใส่ถุงอบอย่างเงี้ยครับใส่ถุงเลย แล้วก็ทิ้งไว้ในร่มนะครับเนี่ย ไว้ร่มสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะครับดูใบมันเป็นยังไง ถ้าไปมันดูสดชื่นดีหรือแตกใบใหม่ก็ ค่อยๆเอาออกนะครับแล้วผมจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับส่วนใบนะครับ ใบที่เขาหักๆนะครับ ที่บีโกเนีย นะครับบีตังเนี่ยครับ ที่หักๆเนี่ยยังไม่เน่าไม่อะไรก็เอามา ชำได้นะครับ เนี่ยครับ ก็ง่ายๆนี่ครับก็หากล่องใส่ หินภูเขาไฟอะไรก็ได้หินก็ได้นะครับรองไว้ เผื่อน้ำมันเยอะมันก็ได้ขังอยู่ข้างล่างนะครับมันจะได้ไม่ขึ้นมาแล้วก็ ใส่พีทมอสไปนะครับใส่พีทมอสไป แค่นี้ครับใส่พีทมอสเข้าไป จะลดน้ำ กดน้ำให้ชุ่ม นี่ครับ เสร็จก็รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็รดน้ำเลย รอสักพักนะครับรอให้พิษมอสมันซึมน้ำให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราปลูกกันครับ เนี่ยครับส่วนใบที่เขาหักๆเนี่ยครับ เราก็มาชำได้นะครับเนี่ย ตัวจะชำอย่างนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่า ตามข้อใบเนี่ยครับเรา มีดโกนกรีด ก็จะได้หลายๆต้นนะครับ มันก็เกิดบ้างไม่เกิดบ้างนะก็ทำอย่างนี้ครับตาม ข้อใบเรามีดกรีดเลย เนี่ยครับ ประมาณ แค่นี้ หรือว่าทำอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่กรีดไปก่อนนะครับใบนี้รู้สึกมันอ่อนๆ จะติดไม่ติดไม่แน่ใจ อย่างเงี้ยครับ นี่เราก็ตัดใบ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ตัด เข้าไปเลย ลดการคายน้ำ นี่ครับเอานี้ไปชำนะครับเล็กๆนี่ นี่ก็ชำทั้งใบดีกว่าเพราะใบมันอ่อนอยู่ เนี่ยถ้าใบแข็งๆเนี่ยครับ แล้วก็กรีดอย่างนี้ เดี๋ยวเพื่อมันจะออกตามข้อที่เรากรีดนะครับ ก็มีสิทธิ์ออก แล้วเราก็นี่ครับปลูกเลยครับ เอาวางไว้อย่างนี้นะครับ เนี่ยวาง ส่วนอย่างเงี้ยที่ตัดเล็กๆเงี้ยเราก็จิ้มไป อย่างนี้ นี่นะครับ พวกนี้เราก็ วางไปอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ปิดฝากล่องไว้นะครับทิ้งสักเดือนนึงแล้วค่อยเปิดดูนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับบีโกเนียตรังนะครับที่เราปลูกไว้ตอนนี้ปลูกในกล่องนี้ครับ16 วันแล้วครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าเป็นไงนะครับนี่ครับ ก็มี ที่มันเน่าไปแล้วก็ไม่เน่าครับตรงอย่างเงี้ยไม่เน่าก็ให้เน่าก็ไปเพราะใบอาจจะช้ำนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็รอมันแตก ใบใหม่มานะครับ เดี๋ยวมีกล่องครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่มีอันนะครับลืมให้ดูนี่ก็ไม่เน่านะครับมีเน่าไป2ใบนะครับ เดี๋ยวดูอีกกล่องครับ ครับนี่กล่องครับ นี่ก็มีเน่ามีอะไรนะครับตรงนี้ก็ยังไม่เน่านะครับเดี๋ยวรอแตกใบมาครับเดี๋ยวจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับบีโกเนียตรังครับวันนี้ ใส่ถุงอบเนี่ยมา16วันแล้วนะครับวันนี้วันที่16ก็ เริ่มคายยางออกนะครับนี่คายยางออกแล้วนะครับพวกนี้ก็ ค่อยๆขยายปากถุงทีนิดทีนิดนะสัก 4-5 วันนะครับ แล้วเราก็ออกจากถุงได้นะครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ผมคายยางแล้วยังรัดอยู่ แต่พวกนี้ก็ขยายทีนิดทีนิดนะครับ สัก5วันก็ได้ครับแล้วก็ เราก็ออกจากถุงครับถ้าเราออกนี่เดี๋ยวจะช็อก มันปรับสภาพไม่ทันนะครับตัวนี้ก็ เริ่มมีใบนะครับ ประมาณเล็กๆครับ นี่ครับมีบางกระถางนะครับก็เริ่มแตกใบอ่อนเล็กๆเล็กๆนะครับนี่ครับ ยังไม่เห็นนะครับเดี๋ยวแกะจากถุงแล้วถ่ายให้ดูอีกทีนะครับว่าเขาเป็นยังไง ครับสวัสดีครับ นี่ครับต้นบีโกเนียตรังนะครับ ตัวนี้ก็25 วันแล้วนะครับตั้งแต่ปลูกนะครับ นี่ใส่ถุงอบมาประมาณ ถึงวันนี้ครับเอาออกตั้งแต่ถุงอบแต่เมื่อวานเนี่ยครับวันนี้ก็เนี่ย เอาออกให้ดูนะครับ ก็ไม่เหี่ยวไม่อะไรนะมีใบเล็กๆขึ้นแล้วครับเนี่ย นี่นะครับนี่ก็มีใบเล็กๆเหมือนกัน แล้วก็ส่วนต้นนี้นะครับมีต้นหนึ่ง นี่ก็มีใบ ออกใหม่มาใบหนึ่ง นี่นะครับตรงนี้ก็เหมือนจะแตกไป มานะครับแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับต้นบีโกเนียตรังครับตัวนี้ปลูกมา1 เดือนกับ17 วันแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มมีใบ นี้จะเล็กๆนะเริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่ก็นี่ครับ ใบนี้ก็ใหญ่ขึ้นมา เนี่ยค่อยๆเลี้ยงครับรดน้ำวันละครั้งอยู่แสงลำไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงต่อนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับต้นบีโกเนียตรังนะครับตัวนี้ปลูกมา2 เดือนกับ21 วันนะครับนี่ครับใบใหม่เขานะครับก็จะ ออกเขียวๆเนี่ยนะครับนี่ก็ใบใหม่เขานะครับ นี่ครับได้ดู ประมาณนี้ครับ ก็รดน้ำวันละครั้งครับตัวนี้ ก็อยู่แสง ประมาณสัก 50% นี่ก็ได้นะครับประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ นี่ครับบีโกเนียตรังครับตัวนี้ที่ใบร่วงๆหลุดๆนะต้องมาชำใบไว้นะครับ2 เดือนกับ25 วันแล้วนะครับ นี่ครับ เขาก็ออกใบต้นแล้วนะครับนี่ อันนี้ตอกตรงแถวก้านนะครับ นะครับตรงนี้ก็อาจตรงรอยที่เราตัดนะครับตัวนี้ ตรงนี้ก้านนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ ก็มีใบร่วงใบหลุดก็เอามาปลูกได้นะครับ มันก็มีใบเน่าเหมือนกันนะใบเน่าไปก็มี นี่กล่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกกล่องนะครับ นี่ครับอีกกล่องหนึ่งนะครับ ก็มีตัวเล็กๆนี่ครับ นี่นะครับ นี่ก็คือจากใบที่แบบ หักๆนะครับก็มาจิ้มไว้นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ยังเอาไปปลูกไม่ได้นะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งสักเดือนหนึ่งก็ได้ครับแต่อย่างต้นที่แล้วนี่ก็เอาไปปลูกลงดินได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ นี่ครับดอกของบีโกเนียตรังครับออกดอกแล้วครับ นี่ครับดอกเล็กๆนะครับนี่ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเทียบกับดินสอให้ดูนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ก็ออกสี ส้มๆนะครับสวยดีครับ เดี๋ยวจะถ่ายโดยรวมให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับใบใหม่เขาก็เนี่ยครับมีสีเหมือนสะท้อนแสงเขียวๆเนี่ยสวยครับนี่ดอกเขานะครับที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยครับ นะครับเล็กๆแค่นี้ครับ นะครับใบก็สวยครับต้นนี้ ครับแล้วจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับ นี่ครับต้นบีโกเนียตรังครับต้นนี้ปลูกมา5 เดือนกับ16 วันครับนี่ครับก็สวยดีนะครับ เป็นเขียวสะท้อนแสงนะครับ สวยครับต้นนี้ น่าหามาปลูกนะครับใครชอบบีโกเนียนะครับ ก็ผมปลูกใต้ต้นไม้นะครับแต่ก็ แสงประมาณสัก 50% นะครับตอนเช้าบ่ายจะมีแสงทะแยงมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ปลูกไม่ยากครับตัวนี้รดน้ำวันละครั้งก็ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่อะไรนะครับตั้งแต่ปลูกใช้ดินสูตรที่ปลูกไปก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้ครับ นี่หนึ่งต้นนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกต้นครับ นี่ครับต้นนี้ก็มันออกดอกเนี่ยนะครับ ดอกเขาก็สวยเหมือนกันครับส้มๆสวยครับตัวนี้มันจะเขียวสะท้อนแสงนะครับสวยดี เดี๋ยวตัวที่ชำใบเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับตอนนี้เขาดอกมานะครับดอกแล้วเหมือนมีฝักอยู่ตรงนี้มันเป็นฝักเขานะครับเนี่ยนี่ตรงนี้ดอกนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะมีเม็ดในนี้เปล่านะครับเดี๋ยวจะลองเอาไปเพาะดูนะครับถ้าเขาร่วงนะครับผมให้ดูนะครับตัวที่ร่วงแล้วก็มีนะครับ เนี่ยครับ ฝักที่เขาร่วงมาเป็นประมาณนี้ครับนี่ตรงนี้เป็นดอกนะครับตรงนี้ก็เป็นฝักนะครับ เดี๋ยวจะลอง ทิ้งเพาะดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตัวนี้ ประมาณนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ที่ชำใบเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่ได้เอาไปปลูกสักทีนะครับ ตัวนี้ก็5 เดือนกับ16 วันเหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยไปปลูกได้ตั้งนานแล้วครับเดือน2 เดือนก็ไปปลูกได้แล้วนะครับ เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ไปปลูกเลย ก็ถือโอกาสถ่ายดูในตัวครับว่าเขาก็โตใหญ่แล้วนะครับประมาณนี้ครับ